โอ้ได้ไหมเนี่ยได้ส่งกล้องก่อนแล้วกล้องก่อน ให้ปนะได้อีกแล้ว
มากันแล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว ถ่ายไว้แล้วโปโกไว้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถ้า
โอ้ฝีมือฝีมือฝีมือ
ก็กูไทยไม่ทานเลยละ
เออ เลือดโอ้เต็มเสื้อกูเลย
โอ้
ว่ากูจะตีแล้วนะ
เออ
เอเลียโท
เดี๋ยว แล้ววันนี้คือ มาไทยไหม เขียนนะเพื่อนดูว่า
อยู่ไว้นะ
จ้ะ
รู้เรื่องหมดอ่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วนะครับ เป็นเดียวก็ได้แล้วครับโอ้โห
จอยเจเจเด้อ
อันนี้
โอ้
เด็กโรงเรียนตชดมกันนี่ไม่ธรรมดานี่
วันเรียกจริงๆก็ไปบ้านเลย
นี่แหละครับ เฮ้ยอีกนิดนึงเลยเจ๊ก็มาไปเลย
ตัว
ว่าเลยเจ๊อ่ะ
ว้าว บุเล่เนี่ย
กี่ตัวเนี่ย
ห้าตัว
5 ตัวนะอ่ะ
โอเคตั้งแต่ตัวอ้วน
ไม่ดัง
สวัสดีครับพวกเราเชฟปลาไหลครับ มีเมนูดังนี้ ปลาไหล พริกใบกะเพรา มะนาว มะนาวตะไคร้ หัว จะมาลองทานแล้วครับ
เริ่มเลย
นะครับจะใส่น้ำมันก่อนครับ
เออพูดดัง
ใส่น้ำมันกันครับ
ๆยกขึ้น เออ มายืนตรงนี้
บาเลีย บาเลียได้
ไม่เห็นหน้า
ต้องทาให้ร้อนก่อนครับ
เราว่าปุ่นมันได้เลยน้อง
มือได้ป่ะ
มือได้ชัว
ปลาไหลปลาไหลโอ้ย ใส่ปลาไหล
จะลองแล้วครับ
เดี๋ยวพี่เอาฉัน
ใส่เลยครับ จะใส่ปลาไหลแล้วครับ
ดูเลย
มา
อ้วนนะอ้วน
อ้วนจัง
อ้วนหลายได้ไหนตี จะทำไม
ก็ผ่านเลยก็แล้วแต่
ไปเลยดีกว่า
ต้องท้าให้ร้องก่อนครับ
พักเลยยังนะ
แรกแล้วเราก็ดูด้วยแบบนี้
แล้วก็ตัดตัวนี้ใช่ไหม
พี่ดาโต้ ใส่พริกก่อนครับ
ใส่จะไหน
มาเลย เป็นไงก็รอเอาบุ้ย
แล้วก็ต้องใส่โต๊ะขา
ใส่ต้นขันนะครับ
ทุกคนเนี่ยต้นหลัง
เรียนมาเรียนมาได้พอดี ก็พอชีวิต ใส่ใบกะเพราเลยครับ เจ๊มาเรียนมา
กินนี่เอง
บ้าบุญเลย นั่นเนาะ ใส่รสดีเลยครับ
ปลาไหนนะ
แล้วรสดี เออ เจ็บอะไรเจ็บอะไร
มันฟ้าแล้วกันบ้าเหมือนนี่เขา
ใส่นิดหน่อย ดูท่าทางแล้วอย่างไร
แล้วก็ต้องใส่ตะไคร้ จะใส่ตะไคร้ครับ ก็เอาเล่นๆหน่อยครับ ถ้าเอาเยอะๆเนี่ย มันไม่อร่อยครับตะไคร้กับ มะนาวครับใช่ครับตะไคร้กับมะนาวนี่มะนาวครับ
ดีไปแล้ว
ก็ใช้หา
ได้กี่บ้าได้กันจ้า
นี่ครับตะไคร้ครับ
โอ้โห
มี100อ่ะ
หนักร้อนดีก็หนักจิ้มไม่ได้ใครบ้างนะ
ใส่แล้วครับ
ใส่ไปแล้วครับตะไคร้
ใส่ให้หมดเลยนะครับ
ตะไคร้
ใส่ใน
มะนาวครับ
มะนาวมะนาว
ชิมดูหน่อยครับ เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม ได้ครับ
อ๊อบยาอ๊อบยา
ชิมดู
ต้องชิมดูนะครับอร่อยหรือไม่อร่อยครับ
ชิมนะครับ
ที่เลย
ร้อนมากเลยครับ
มันลอกว่าต้องให้มัน
อร่อยมากครับ
เบอร์มาคุยแล้วเบอร์แล้วก็ใส่
มามาคุย
แล้วจะใส่ปลาดองครับ
เดี๋ยวเร็ว ก็จะมันนาน
เราจะใส่จอกคอแล้วครับ
เอ๊ะเดี๋ยวใส่แม่น้องพี่
วิ่งตุลาดีรอดด้วย ใส่มะนาวนะครับเยอะๆนะครับใส่มะนาวเยอะๆนะครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
เยอะครับเยอะครับ
อ๋อนี่เลย
อันนี้ไม่ใช่เกมมะขามนะครับอันนี้เป็นแค่
อันนั้นดิอันนั้นดิ ยังไม่สุกครับ สุกแล้ว
โอ้
เนี่ยมือ
น่ากินมากเลยครับ
น่ากินอร่อย
ฝีมือฝีมือ
มืออร่อย ด้วยกูนี่
ใส่นะใส่นะ
ใส่น้ำนิดหน่อยครับ
ไม่ใช่ตะไคร้มา
แล้วครับพอแล้วครับ ต่อเลยครับมันเรียบเลยเละยังไงแปลเนาะ มันเรียบ มันน้อยไปครับ ใส่นี่ครับ
ใส่นี่เยอะขึ้นครับ
เยอะๆนะครับ หรือไม่หอมครับ
ใส่เยอะๆครับ
จะใส่แล้วครับ
ใส่ไปแล้วครับ ใส่ใบกะเพราครับ
ใบกะเพราให้หมดเลยครับ เอาหอมๆนี่
เดี๋ยว
ได้เลย
ชื่อโลปลาไหลกระเป็นน้ำไหล
ตุบเลย
เหมือนเขาขอหน่อย
ไม่ จะไม่เปรี้ยวครับ มันนะครับ แต่มันเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวจะเปรี้ยว
มีครับ
พอแล้ว
ไปแอบไปเฉียบให้อาย
สุกยัง สุกแล้วใส่สุกแล้ว
ยังไม่สุก
นะ
ลองครับ
ใส่นั่นเลย
จะสุกแล้ว
ใส่ถ้วยปิดแก๊สก่อน
นี่
เสร็จแล้วครับ
ท่าทางจะอร่อยมากเลยครับ
หอมดิ
โอ้โห น่ากินเหลือเกิน
มาลาชิตตัวเรียนมาชิตตัวเรียน อันเลียที่ละ นี่
ครับเมนูอะไรครับ
เมนู
เมนู
ปลาไหลเผ็ดพร้อม
อะไร
ปลาไหลผัดเผ็ดครับเมนูปลาไหลผัดเผ็ดอะไรอยู่กันนะ
สูแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดอะไรครับ
อร่อยมากเลยครับาทางจะอร่อยมากครับ
ท่ น่ากินมากเลยครับ มาหน่อยดิ
อ้าวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
อร่อยมากครับครัวเรือครับ
สุดยอดเลยครับ
เจ้าข้าวครับ
ช้อนก็มีไม่ใช่เหรอ
มากเลยครับ
โอ้ย
โอ้โอ้แซ่บแซ่บอร่อยมากเลยครับ
ยอดครับ
ขี้แตก ลองครับ
โอ้เลยเด้อ โอ้
ปลาไหลหลังส้วม
ที่จัดดอกอะไรเนาะ
เฮ้ย